11 เดือน 11 เตาะสำเร็จเขายอมเป็นแฟนคุณแล้วนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ 11 เดือน 11 ต้องบอกเลยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใครที่คุณเตาะอยู่ใครที่คุณจีบอยู่ใครที่คุณอ่อยๆอยู่นะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะหวั่นไหวให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนะหรือความพยายามของคุณจะส่งผลแล้วทำให้เขารู้สึกเห็นคุณอยู่ในสายตานะมีคุณอยู่ในหัวใจ นะมีความหวั่นไหวให้กับคุณเด้ยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์มาออร่าแรงนะคะ ส่งผลให้ความสัมพันธ์น่าจะมีความคืบหน้าคือถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบใครอยู่รู้สึกดีๆใครอยู่ดูเหมือนกับว่ามันจะมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อนอาจจะช่วยนะคะพ่อสื่อแม่ชักอาจจะผลักดันทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณหรือมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดเตาะมานานแล้วนะจีบมานานแล้วนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้อาจจะได้ร่วมหัวร่วมหางกินกลางตลอดตัว <laughs> คือมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะได้สานกันนั่นแหละนะคะมีโอกาสว่าความสัมพันธ์มันจะคืบหน้ามีโอกาสว่าจะได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะมีโอกาสว่าความสัมพันธ์มันจะตราตรึงมีโอกาสว่าคุณจะได้เป็นที่หนึ่งในดวงใจโอ้ยนะเพราะว่าความรู้สึกของเขาจะรู้สึกว่าคุณ น่าสนใจแล้วนะหรือเป็นไปได้ว่าเขาเปิดใจให้คุณเรียบร้อยแล้วคือที่เตาะๆอยู่จีบๆอยู่ที่อาจจะแบบก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูไม่มีท่าทีหรืออาจจะดูเหมือนกับว่าไม่มีความพัฒนาการใดๆดูเหมือนกับว่าวันนี้นะดวงชะตาฟ้าเปิดใครๆก็ช่วยอุดหนุนนะช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนนะช่วยผลักดันนะช่วยเป็นพ่อสื่อแม่ชักทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความคืบหน้ามากขึ้นทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณมากขึ้นหรืออาจจะมีคนไปพูดชื่นชมคุณให้กับคนที่คุณแอบชอบเตาะๆอยู่เนี่ยฟังก็ได้นะ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าสนใจจริงๆแหละนะมีคนพูดถึงมีคนชื่นมีคนชอบมีคนชมจนทำให้เขารู้สึกว่า คุณน่าสนใจอาจจะเปิดใจให้คุณมากขึ้นอาจจะเข้าหาคุณมากขึ้นหรืออาจจะยอมให้คุณมาปั่นป่วนในหัวใจมากขึ้นนะมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะยอมใจอ่อนเป็นแฟนคุณเลยก็เป็นไปได้หรือบางคนอาจจะยอมปล่อยตัวปล่อยใจนะ กินหัวหรือกินหางกินกลางตลอดตัว นะกินน้ำบ่อไหนย้ายไปก็ย้ายมากินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมานะมีโอกาสที่จะได้กินหัวหรือกินหางกินกลางตลอดตัวด้วยอะไรทำนองนี้นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ